ฮัลโหล สวัสดีนะครับผม วันนี้กลับมาคุยกันเรื่องระบบเกม Guild Wars นะครับผมของเกม Lineage Red Knight กันอีกสักรอบนึงนะครับผม หลังจากที่ทำคลิปแรกไปแล้วแล้วมันยังไม่ได้รายละเอียดเพิ่มเติมมา ก็จะมาเพิ่มเติมกันที่คลิปนี้นะครับ ตอนนี้เราก็มาเริ่มจาก ระบบ Donate กันนะครับ เกมนี้เป็นการ Donate ซึ่งหลายๆคนก็ยังสงสัยว่าเฮ้ยมัน Donate แล้วมันไปเพิ่มอะไรตรงไหนได้บ้าง ก็อย่างเช่นกดตรงนี้นะครับ Donate มันก็จะมี Archer มี Gate มี Mage มีของการทำยาครับ มี Guardian อะไรเงี้ย พวกนี้มันจะมีผลอะไรบ้าง มันจะมีผลก็ต่อเมื่อ สงครามชิงปราสาทได้เริ่มขึ้นแล้วเท่านั้นครับ สงครามชิงปราสาท ก็คือ ระหว่างปราสาทกับปราสาทหนึ่ง สามารถโจมตีกันได้นะครับแต่ผมจะไป ให้ดูให้มันเห็นภาพนะครับ ผมไปที่ Battle แล้วก็เข้าไปที่ Guild War นี่นะครับ แล้วก็กดที่สักหนึ่งปราสาทนะครับ เพิ่มเติมก่อนนะครับว่า1 Guild สามารถ มีปราสาทได้ทั้งหมด3หลังนะครับ ก็จะอธิบาย ในการทำสงครามก่อนนะครับว่า สงครามชิงปราสาทมันจะเริ่ม ประมาณตอน 6 โมงเย็นนะครับ ถึง 4 ทุ่มถ้าเกิดจะไม่ผิดนะครับ ประมาณ 3 ทุ่ม หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวผมดูก่อนก็แบบเอาชัวร์กันนะ เริ่ม 6 โมงเย็น ตีตอน 1 ทุ่มแล้วก็วออีกทีหนึ่ง 2 ทุ่ม จบที่ 3 ทุ่มครับ คือวอลได้ประมาณ2รอบนั่นเอง ก็อย่างนี้ครับ นี่ปราสาทความรู้เพิ่มเติมกับปราสาทนี้ที่มันเป็นอย่างนี้คือว่าเป็นปราสาทเลเวล5นะครับ Guild เลเวล5ปราสาทถึงจะเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นเขาว่ากันในบอร์ดนะ ที่ผมยังเป็น Guild เลเวล4อยู่ก็เลยเป็นปราสาทอย่างนี้อยู่ การทำสงครามกันก็คือว่า ปราสาทนี้กับปราสาทนี้โจมตีกันครับตอน 6 โมงเย็น ผมก็จะมาคลิกที่นี่ปราสาทของเขานะครับแล้วก็กดคลิกนี่ครับ Battle ตรงนี้ พอกดเสร็จปุ๊บ ก็กดมาที่ปราสาทเราครับปราสาทไหนก็ได้ ซึ่งเราเตรียมความพร้อมไว้ที่ปราสาทไหนก็ คลิกไปที่ปราสาทนั้นครับ มันก็จะ delay 1ชั่วโมง ถึงจะเริ่ม war กัน อันนี้คือสงครามชิงปราสาทนะครับ แต่ก่อนที่จะมีปราสาทก็ต้องกลับไปดูที่คลิปแรกก่อนนะครับ ว่าต้องยึด พื้นที่รอบๆตรงนี้ได้ทั้งหมด 6 ช่อง แล้วตรงกลางปราสาทถึงจะโผล่ออกมานะครับ ยึดคือว่ายึดตรงกลางด้วยนะครับ แล้วปราสาทถึงมันถึงจะเพิ่มขึ้นมาให้เรา โอเค เมื่อเรารู้ระบบ สงครามชิงปราสาทตีกันแล้ว ผมจะก็เลยกลับมาดูว่าเอ้ยไอ้ที่เรา donate ไปอ่ะ มันไปเพิ่มอะไรตรงไหนได้บ้าง ผมจะให้เห็นภาพด้วยนะครับผม อธิบายรอบนี้ก็ เริ่มจาก gate และ archer gate ก็คือประตูเนี่ยครับ ประตูยิ่ง up level ก็จะยิ่งเพิ่มเลือดของประตูได้มากขึ้นเท่านั้นนะครับ มันก็จะมีแบบพูดง่ายว่าอึดขึ้นอะไรประมาณนี้ และ archer ที่อยู่บนหอคอยนี้ก็ จะโจมตีแรงขึ้น ครับผม มันอยู่ตรงไหนล่ะ เดี๋ยวผมไปเปิดคลิปให้ดูนะครับว่า มันอยู่ตรงไหนของ ปราสาท ขอเปลี่ยนหน้าจอแป๊บนึงนะครับ อันนี้คือหน้าจอ ก่อนจะ เริ่มกด Attack ตรงนี้นะครับ เอ้ยอันนี้ เมื่อเรากดเข้าไปแล้วนะครับ นี่ครับ ภาพแรกที่เราเห็นก็คือว่าเมื่อคนแรกเข้าไปนะครับ คนแรกเข้าไปก็จะได้ตีกำแพงที่อยู่ข้างหน้านี้นะครับ ก็จะมี archer อยู่ข้างบน2คน นี่ครับ ถ้าเกิดประตูเราหนา แต่ว่า ในคลิปเนี่ยจะตีแตกไวมาก นี่ครับ 16 14% 13% 11% นะครับ ลดลงมาเรื่อยๆ นักธนูก็ยิงเรื่อยๆเหมือนกัน ก็คือ ในด่านแรกเนี่ย มันไม่ได้เก่งกาจอะไรมากถึงขนาดนะครับ อย่างเช่นนักธนูก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรมาก เพราะว่าหนึ่ง อาจจะเลเวลน้อย ประตู gate ก็เหมือนกันครับ อาจจะเลเวลน้อย แต่ผมมองว่าตรงจุดเนี้ย เมื่อเรา หนึ่งคนเข้ามา war เนี่ย มันจะมีเวลาในการเล่นครับ ตรงนี้ก็จะถ่วงเวลา แก๊งผู้เล่นระดับหนึ่งได้ ในพอสมควร คือผู้เล่นคนแรกอาจจะเก่งมากครับ แต่อาจจะต้องมาเสียเวลาตรงนี้อะไรวันนี้ และข้อ สังเกตของผมอยู่ข้อหนึ่งคือปาร์ตี้ของผมอะเป็นปาร์ตี้นักเวท นะครับ เป็นปาร์ตี้นักเวท ให้เหมาะกับการที่จะต้องมาตีกำแพงครับผม เพราะว่าหนึ่งคือ ผมคิดว่าปาร์ตี้ที่จะตีกำแพงและปาร์ตี้แรกเนี่ยต้องเป็นปาร์ตี้ของ พวกโจมตีสายกายภาพ ซึ่งจะมีความเร็วในการโจมตีเยอะประมาณนี้ผมคิดว่า ถ้าจะทำลายประตู gate ได้ไวกว่าปาร์ตี้ของวิสานะครับ เรากลับมาที่ ฉากนี้ก่อนนะครับ ผมอธิบายไป2อันแล้วครับ archer กับ gate ต่อไปก็คืออันนี้ครับ ยา ยาของเกมนี้ก็โอเคอยู่เหมือนกันครับ ก็ เพิ่ม พลังครับจาก 3,500 ถึง 4,000 แต่ขวดมันราคา 7,000 นะครับผม ราคาแพงอยู่ระดับหนึ่ง ผมคิดว่าเกิดเราอัพสูงๆอ่ะแล้วเลือดมันเพิ่มขึ้นไปเยอะๆ มันก็น่าใช้อยู่ครับในระดับหนึ่ง แต่มาดูนะครับว่า ยาในเกมอยู่ตรงไหน นี่ครับยาในเกมอยู่ตรงขวานี่ครับ แต่ก่อนที่จะเข้า ก็สามารถกดซื้อได้นะครับ นี่ครับร้านจะอยู่ตรงนี้ครับเขาร้านเล่ร้าน potion จะอยู่ตรงนี้ ก็ ดูกันต่อไปว่า ขวดสีแดงคือขวดที่มันเพิ่มเลือดครับ ขวดสีเขียวคือเพิ่ม Attack Speed อันนี้คือสำคัญอยู่เหมือนกัน ราคาถูกครับประมาณ6ประมาณ6วัน6แบบ60,000ประมาณนั้น โอเค ก็เรื่องยาก็คือตรงนี้นะครับ ต่อมาเราจะไปพูดถึงเรื่องอื่นกันอีกต่อไปก็คือ เราพูดไปถึงละ3อย่างละ ไอ้ mage อยู่ตรงไหนล่ะ mage คือนักเวทครับแกงนักเวทยิ่งอัพเยอะๆมันก็จะยิ่งพลังเวทเยอะเหมือนกันออกมาได้เยอะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเหตุมันจะเกิดยังไง และ ไอ้รถยิงหินเนี่ย มันจะยิงตอนไหน โอเค2อย่างนะครับ มี2อย่างละ มี mage กับรถยิงหิน และมังกรคืออะไร มังกรโจมตีแรงมากเพราะว่าเห็นไหมครับ โอเค ก็จะพูดง่ายๆแบบกันง่ายๆ คือว่าในส่วนของ gate Archer และ mage แล้วก็รถยิง หินเนี่ย มันจะอยู่ในส่วนของการป้องกันปราสาทนะครับ ส่วนเวลาบุกเนี่ย มันจะอยู่นะครับยา กับ guardian เวลาเราบุกเราจะได้ใช้ของประมาณสองส่วนนี้นะครับ ต่อมาแล้วก็มาดูรายละเอียดข้างในต่อดีกว่าว่า mage มันเป็นยังไง รถยิงหินมันเป็นยังไง และมังกรมันคืออะไร โอเค มาดูกันครับ ก็กดมาที่นี่ กดนิดนึงนะครับ นี่ครับ อันนี้คือฉากที่พยายามที่จะแหกประตูเข้าไปนะครับผม อธิบายอีกทีนึงครับว่า ในปราสาทจะมีอยู่ทั้งหมด7ชั้นนะครับนี่ครับ ชั้นแรกคือเกต2 3 4 5 6เนี่ยเป็นเกี่ยวกับ เราเจอกับพวก สัตว์เลี้ยงของฝ่ายตรงข้ามนะครับผม แล้วชั้นสุดท้ายคือห้องสลักปราสาทครับผม เดี๋ยวผมจะมีภาพอะไรให้ดูทุกอย่างครบเลยครับ เมื่อผ่านชั้นแรกไปแล้วเข้าชั้น2ครับ โอเค นี่คือชั้น2นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นี่ครับ คือมังกรโผล่มา นี่คือมังกรของเรานะครับ ที่เราอัพมา มันจะออกมาพ่นนี่ครับ damage ที่มันขึ้นมากันเห็น ตอนแรกผมคิดว่าเป็นมังกรที่คอยเอาไว้กันปราสาทไม่ใช่นะครับ เป็นมังกรที่มาช่วยเราโจมตีนะครับผม เป็นครับผมหนึ่งหรือว่าหนึ่งช็อตแหละครับมังกร เดี๋ยวเราดูต่อไปนะครับว่าอะไรมันจะออกมาอีกทีหนึ่ง
Energy bolt! Kneel before the burning flame!
นี่ครับช็อตนี้คือช็อตที่ก้อนหินร่วงลงมาคือรถยิงหินมันยิงมาครับยิงสวนมา เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันออกบ่อยมากแค่ไหนนะครับ
I'll heal you. You can't stop me.
มาครับ มาครับนี่เมดครับผม เมดจะมาโผล่ข้างหลัง3ตัวครับของฝั่งป้องกันปราสาทนะครับมันจะมายิง damage เข้ามาข้างหน้า แต่มาแป๊บเดียวครับ
Frozen tears!
นี่ครับเวลาตอนนี้ก็จะเหลืออีก55วินาทีครับผมบอกแล้วว่าตี้แรกเข้ามาเนี่ยถ้าเกิดคุณทำเวลาในการตีกำแพงได้มากเท่าไหร่เร็วเท่าไหร่ คุณก็จะมีเวลาเข้ามาถึงในส่วนของ ห้องที่2ห้องที่3ถัดมานะครับ นี่ผมยังอยู่ที่ห้องที่2อยู่นะครับในคลิปนี้
Energy bolt! You can't stop me! Cheer up, everyone! Burn the earth!
มาครับนักเวทมาครับผม มาครับนักเวทมาแล้ว โอ้โห ผีเข้าผีออกเหมือนกันนะเนี่ย คือผมไม่รู้อัตราการออกอย่างแน่นอนนะครับผม นี่มาอีกแล้ว คือบางช็อตไอ้รถยิงนี่ก็ยิงกระหน่ำเลยครับยิงรัวมากเลย
Kneel before the burning flame!
นี่ก็คือในห้องที่3เขานะครับก็จะมีแก๊งของเขาอยู่คอยกันอยู่
Burn the earth! Burn the earth!
นี่ครับเมื่อกี้ ยิงหินลงมาอีกแล้วครับผมนี่ครับตรงนี้นะครับยิงหินลงแบบยิงลงแบบยิงลงมาอีก
Lowly scum.
โอเคเป็นอันจบนะครับผมก็ฆ่าได้ทั้งหมด17ตัวนะครับนี่ครับจากคลิปตรงนี้ แล้วพาแบกได้แค่ประมาณ2ห้องนี่ครับเข้าถึงห้องที่3ครับผม 47% ประมาณนี้นะครับก็คือไม้แรกแล้วคุณก็ต้องให้ไม้ที่2เข้าคือว่าเข้ามาต่อ นี่ครับคือจากคลิปนี้ทั้งหมดนะครับจาก นี่คือในส่วนของทหารที่จะถูกส่งออกไปนะครับตอนนี้ผมลงไปแค่คนเดียวนะครับ ส่วนอีก Guild หนึ่งเขาลงแล้ว2คน แหวกผมไปถึงห้องที่3แล้วครับ ประมาณนี้รายละเอียดจะเป็นประมาณนี้นะครับผม ในส่วนของต่อไปคือการ ผมขอโชว์รูปก่อนดีกว่าว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง โอเค ครู่นะครับ ปรับให้เห็นรูปข้างใน โอเคครับ มาเรามาดูกันก่อนว่า อันนี้คือห้องด้านในสุดนะครับ ภาพจากห้องข้างในสุดคือชั้นที่7แล้วครับนี่ฮะ เมื่อเราแหวกเข้าไปถึงชั้นที่เสร็จ7เสร็จปุ๊บคุณก็มาตีเสาอย่างเงี้ย ถ้าเกิดแตกปุ๊บถือว่าชนะทันที นะฮะ อันนี้คือให้มาดูรายละเอียดลึกๆนะครับ ว่าตอนแรกผมก็คิดว่า ในห้อง ชั้นที่2ถึงชั้นที่6เนี่ย มันจัดพวก สัตว์เลี้ยงมายังไงเวลาเราสู้ ปรากฏว่ามัน เป็นระบบสุ่มนะครับคือเกิดเรามองดูรูปนี้เห็นก็คือปาร์ตี้ของเขาเห็นก็คือว่า เขาเป็นนักเวทหมดเลยครับ1ตัว2ตัว แล้วก็จะมีนี่อีกตัวนะครับนักเวทใส่ชุดซานต้าเนี่ยครับ แล้วข้างหลังนี่ก็เป็นมุมแมลงแต่ผมเกิดผมดูไม่ผิดนี่คือมุมแมลง แล้วจะมีแท้งอยู่ข้างหน้าตัวหนึ่ง อันนี้คือมันไม่ใช่สุ่ม คือมันไม่ใช่ว่ามันจะเอา10ตัวออกเพราะว่าออกมาครับมันแบบมันสุ่มมาหมดเลยในชั้นละ10ตัว คุณไม่สามารถฟิกได้เลยครับผม อะไรก็คิดว่า เข้าที่ชั้น2ก็จะเจอ10ตัวของคนที่ส่งมาหรือเปล่าเข้าไปชั้น3ก็จะเจอกับอีกคนหนึ่งที่ส่งมา10ตัวหรือเปล่าไม่ใช่นะครับมันสุ่มครับผม โอเคต่อมาก็ดูระบบ ของการวินชนะครับว่า มันชนะเป็นยังไง จำนวนคนลงมาไม่ใช่นะครับใครลงมันลงเท่าไหร่ก็ได้นะครับผม วินจะนับอันดับแรกคือถ้าเกิดคุณเข้าไปถึงชั้นที่7เมื่อไหร่ แล้วคุณไปตีหิน ถือว่าคุณชนะเลยครับ โดยที่คุณไม่ต้องสนใจเรื่องทหารครับผม2ก็คือ ทหารหมดก่อนก็แพ้ครับ ผมเคยเข้าไปประมาณว่าถึงชั้น7ละ ทหารก็ยังไม่หมดผมก็ชนะ และ3ในกรณีนี้นะครับคือ ถ้าเกิด ทหารยังตายไม่หมดอย่างในรูปนี้นะครับ ฝั่งนี้มี77ตัวนี่มี53ตัว แต่ว่ายังไม่มีใครบุกเข้าไปถึงห้องที่7ได้ เขาก็นับกันที่ว่าใครเข้าไปลึกกว่ากัน ซึ่งในรูปเนี่ยผมอยู่ชั้น5ห้องที่5นะครับ 76% ซึ่งมากกว่าเขา ถ้าเกิดมันจบลงเวลาจบลงใน1ชั่วโมงมันจบลงด้วยสกอร์ขนาดนี้นะครับ ผมเป็นฝ่ายชนะนะครับ เรียบร้อยเลย ก็ถูกผมจะถูกเป็นฝ่ายชนะทันทีว่าทันทีครับผม อันนี้ก็เช่นกันอันนี้คือรูปของที่ผมเล่นกับ Guild นี้นะครับคือว่า Guild นี้มันสู้กัน รัวๆเลยผมรู้สึกมันเริ่มจะหนักขึ้นเรื่อยๆปราสาทหนึ่งหลัง ลงแพทได้200ตัวที่ผมเจอครับ157ตัวละ พอวันนี้ผมเจอ175ตัวโอ้โหโคตรมันเลยครับพอผมจะบุกเข้าไปในแต่ละชั้นเขาได้เนี่ย2 3 4 5 6เนี่ย หนักมากครับคือแบบมันเป็นอะไรที่แบบโอ้โหเหนื่อยมันทำให้พวกเรากระตุ้นขึ้นแบบถือว่ากระตุ้นเนี่ยครับในการจัดปาร์ตี้มาลุยเขาประมาณนี้ ที่ผม116ตัวครับล่าสุดวันนี้ผมทำได้130ก็ต้องกระตุ้นให้ ลูกทีม อัปเกรดพวกสัตว์เลี้ยงของเราขึ้นมานะครับ นี่ครับ10ตัวคนละ10ตัวลงไป ถ้าเกิดนี่คือ100คือ116ตัวผมก็เอาไปลงกันทั้งหมด11คนละ โอเคมีรูปอะไรไหมนี่ก็รูปเป็นรูปของ ตีหินนะครับผม ประมาณนี้ครับเดิม ส่วนรางวัลเรามาคุยเรื่องรางวัลทำไมเราต้องไปตีปราสาทเขา ลุ่มล่ำลุ่มล่ำล่ะ ก็คือรางวัลอันดับแรกผมจะมีแบ่งอยู่3ส่วนครับ ส่วนแรกคือส่วนของอันดับแรง ใครทำ damage ได้สูงสุดต่อ1ปราสาทนะครับ ก็จะได้ของนี้ไปครับ ซึ่ง แต่ละปราสาทก็จะให้ของไม่เหมือนกันครับ และอันดับหนึ่งจะได้ของที่ดีกว่า ส่วน เป็นแบบในส่วนที่2ก็คือว่าแน่นอนครับคือ คุณทำภารกิจผ่าน ตีที่แมปนี้ ประมาณนี้คุณก็ได้แร่ไป อันนี้คือชนะครับ คุณชนะคุณก็ได้เพชรไปกับ โทเค็นของ Guild ไปครับผมประมาณนี้ โทษทีครับจอดับ จอดับซะงั้น โอเคผมพูดใหม่อีกรอบนึงละกันใน เมื่อถึงปราสาทแตกเมื่อกี้ผมไม่ได้เปิด จอผมขอโทษทีครับผมไม่ได้กดดู ก็ นี่ครับปราสาทจะเป็นอย่างนี้นะครับเมื่อปราสาทแตก หลังคือว่าเป็นหลังผมแล้วกัน ปราสาทผมแพ้เนี่ย พื้นที่รอบๆเนี่ยมันก็จะถูก เป็นกลางทันทีครับ7ช่องตรงเนี้ย จะเป็นเขตกลางทันที ก็คือบางคนก็จะ รู้ว่าปราสาทผมจะแตกเนี่ยก็มายึดรอบๆผมไปเลย1 2 3 4 5 6เนี่ย ยึดคือว่ายึดล้อไปเลย แล้วผมเขามั่นใจว่าปราสาทผมนี่แตกแน่ๆคือแตกแน่นอน แต่พอผมจะแตกจริงๆปุ๊บ พื้นที่เขาที่เขายึดมาเนี่ย ก็หายไปเหมือนกันครับผม ถือว่าโมฆะไปเลยประมาณนั้นเอง ส่วนในเรื่องที่2ก็อย่างที่บอกครับว่า คนที่มี Guild จะไม่ค่อยรู้กันว่าตัวเองมีปราสาทได้ทั้งหมดกี่หลัง ก็ตอบตรงนี้เลยนะครับว่ามีทั้งหมด3หลังนะครับ ตรงนี้นะครับ จะไปยึดปราสาทหลังยึดปราสาทหลังที่4ก็ไม่ได้นะครับถือว่าโมฆะมันก็จะไม่ขึ้นปราสาทให้ ประมาณนั้นเองครับ โอเคต่อมาก็กลับมาที่เรื่องของไอเทมนะครับ ทำไมเราต้องยึด ตีปราสาทประมาณนั้นทำไมเราต้องตีปราสาทเขา เพื่ออะไรประมาณนั้นก็คือเพื่อไอเทมพวกนี้แหละครับ ไอเทมพวกนี้ มีความสำคัญมากกับการ craft คือ craft ไอเทม นะครับดูแบบดูไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะ เปิดให้ดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง พวกนี้มันเอาไปทำอะไร ไอเทมที่ได้จากการชิงพื้นที่ชิงปราสาทนี่ครับมาที่ร้าน ตะลงคนนี้เลย
I'm the greatest blacksmith in all of Aim.
รายละเอียดมันจะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับอย่างเช่นเราทำหมวก ทำอาวุธทำไอเทมสีแดงนั่นเองครับผม ทำไอเทมสีแดงยังไงก็มาดูครับนี่ครับสิ่งที่แรก นี่คือสำรวจ map ที่5นะครับ map ที่5ของเกมสำรวจหาได้นะครับ หรือคุณจะไปหาจากใน Guild War map ที่5ก็ได้ Fortress Battle ก็คือชิงปราสาทที่ map ที่5ถึงจะหาไอเทมชิ้นนี้เจอนะครับ ถ้าเกิดคุณไม่สำรวจ คุณไม่ลง Guild War คุณไม่ชิงปราสาทคุณจะไม่มีวันทางเจอไอเทมชิ้นนี้ทันที ดูชิ้นนี้ก็เหมือนกันครับ สำรวจที่ map 1สำรวจแต่ผมยอมรับว่าสำรวจก็โอเคนะมันก็แต่ว่ามันได้น้อยครับ แต่ละรอบมันได้น้อย70ชิ้นเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะสำรวจกี่รอบจะใช้เวลาเท่าไหร่ แต่ Guild War มันก็จะไปช่วยได้มากเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้แหละ แต่เกิดว่าคุณสำรวจที่ map 1ด้วยคุณลง Guild War ที่ map 1ด้วยชิงพื้นที่นะครับ แล้วก็คุณลง สงครามชิงปราสาทด้วย คุณก็จะได้3ทางพร้อมกัน โอกาสที่จะได้มากกว่า ทางเดียวแน่นอนครับ มันไวกว่าอยู่แล้ว มาดูชิ้นนี้ครับ Guild War ที่ map 1เหมือนกันครับ Fortress ที่ map 1เหมือนกัน เห็นไหมครับ แล้วชิ้นนี้ก็ Fortress ที่ map ที่3โอเค ก็มาดูกันนะครับว่า ไอเทมที่เนี้ยเราจะหาได้ยังไง แน่นอนคุณต้องไปตีปราสาทที่ map ที่3คุณต้องมาตีปราสาทที่ map ที่1ด้วยเห็นไหมครับที่เปิดก็ถึงจะเจอพูดง่ายๆว่าไอเทมที่เนี้ยมันจะพ่วงอยู่2 map เดี๋ยวรายละเอียด ผมทำไปแล้วครับ แต่น่าจะเป็นคลิปหน้าแล้วกันผมจะมาสอนวิธีการหาของทำเซตสีแดงๆกันจากการ craft นะครับ ก็มีเซต นี่ครับ Death Knight เซต Owen ก็เซต Ice Queen โอเคนะครับ ก็ ดูรายละเอียดกันอีกทีนึงครับเกี่ยวกับ Skill Battle ก่อนจบไปนะครับ ก็จะให้ดูกันนะครับว่า นี่ครับ ตอนนี้ Guild Battle จะเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าเกิดอย่างที่คลิปผมบอกคือ Guild Level 3คุณจะเล่นได้แค่ map 1 2 3ผมมี Guild Level 4แล้วผมก็จะสามารถเล่นใน map ที่ 4 กับ map ที่ 5 ได้ครับ แล้วมันจะมี map อื่นๆครับผม ดูที่ rank เนาะ นี่ครับ โอ้โหเล่นถึง map ที่5ละ มันจะมี map ที่6 map ที่7อีกครับ อยู่ข้างหน้าที่คนไทยไปแล้วครับเนี่ย ที่คนไทยก็ไปจองมา ไปเล่นกันแล้ว ทำแต่ละ map ทำไมถึงต้องไปทำถึงต้องไปเล่น แต่ละ map ให้ไอเทมแตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาอธิบายกันอีกทีว่า เมื่อเกิดเราผมจะทำชุดสีแดงผมต้องไปทำที่ไหนบ้าง ผมต้องไปเก็บไอเทมที่ไหนบ้าง นี่คือเดี๋ยวผมจะ ทำในคลิปหน้าถัดไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ มันก็มีจุดที่ผมผิดพลาดไปบ้างนะครับสำหรับการ ถ่ายทอดสด เพราะผมจะไม่ อัดวิดีโอแล้วผมจะไม่เข้าไปตัดต่อครับผมมันจะทำให้เสียเวลาแล้วผมต้องมานั่งอัปโหลดกันอีกทีหนึ่งมันทำให้ผมเสียเวลาในการ อัปโหลดมากเลย ผมก็จะอธิบายในการถ่ายทอดสดนี่แหละ แต่ยังไงมันก็ยังมีข้อผิดพลาดอยู่ก็ขอกราบขออภัยด้วยนะครับสำหรับ ในการรับชมครั้งนี้นะครับ แต่เกิดว่ามีข้อสงสัยอะไร คอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับ ผมยินดีตอบ ผมอาจจะพูดไม่เก่งแต่ผมว่าพิมพ์เก่งแน่นอนไม่ต้องกลัว โอเคนะครับ ขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับ ก็ยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ส่วน ใครมีคำถามอะไรโพสต์ถามได้นะครับ อยากได้ข้อมูลตรงไหนบ้างก็ บอกได้ครับ เดี๋ยวผมจะมาหาเวลามานั่งทำเก็บข้อมูลให้นะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ